เสน่ห์อันทรงพลังของคุณที่ทำให้คนรอบข้างเขาหลงรักนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เป็นเสน่ห์อะไรของคุณนะ ก็เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของตัวคุณกันก่อน เป็นอะไรยังไงกันบ้าง หากพลังงานตรงไปฟังกันต่อ หากพลังงานไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลย พลังงานของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ อยู่ไม่ค่อยติดที่ค่ะ จะต้องเดินทาง ไม่ไปที่ใดก็ไปที่หนึ่งอ่ะ มันจะเป็นชีพจรลงเท้าอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องเดินทางบางคนอาจจะมีแพลนไปเที่ยว บางคนอาจจะต้องไปทำงาน แต่ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ โดยรวมมันก็คือการเดินทาง บางครั้งมันเป็นการเดินทางแบบฉุกละหุกด้วยนะ คุณไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้ไป คุณก็ได้ไป คือมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็กระทันหันเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง บางคนอาจจะมีการแบบทริปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ พลังงาน energy ในช่วงนี้มีคนสนใจเยอะนะ ถ้าคุณเป็นคนโสดอะค่ะ มีคนเข้าหาเยอะ มีคนสนใจ หรือว่าคนที่เขาเข้ามาสนใจคุณอาจจะเป็นคนที่เขามีพันธะผูกพันอยู่แล้ว เป็นคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว อันนี้ก็อาจจะดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ ระวังสักนิดนึงเนาะ เป็นคนที่เจ้าชู้เหมือนกันนะ คนที่เข้าหาคุณในช่วงนี้ อันนี้อาจจะต้องระวังนะคะ energy ของคุณจะเป็นประมาณนี้นะคะ ชีพจรลงเท้า เดินทางเยอะ เดินทางบ่อยนะคะอ่ะขอดูหน่อยนะคะ เสน่ห์ของตัวคุณ เสน่ห์อันทรงพลังของคุณเนี่ย ที่ทำให้คนรอบข้างเขาหลงรักนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร เป็นเสน่ห์อะไรกันนะใบแรกที่ขึ้นมาก็ชัดเจน ไม่รู้จะชัดเจนยังไงละ เสน่ห์ของตัวคุณนะคะ ที่ทำให้คนรอบข้างเขาหลงรัก เป็น energy ของคนที่มีความชัดเจนค่ะ ตรงไปตรงมา เด็ดขาดนะคะ เฉียบแหลมเฉียบคม เป็น energy ของคนที่ยอมหักไม่ยอมงอค่ะ พร้อมที่จะไฟเพื่อคนรักเสมอ พร้อมที่จะไฟเพื่อคนที่คุณหวังดีเสมอ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมคน แล้วก็เป็น energy ของคนที่ปกป้องคนรอบข้าง เป็น energy ของคนที่ชอบช่วยเหลือหรือว่าชอบ support คนรอบข้างอะไม่ว่าจะทั้งในเรื่องของการเจรจาการต่อรอง การตกลงหรืออะไรก็ตาม ถ้าคนรอบข้างแค่เอ่ยปาก หรือว่าคุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวอะไรมาก็ตามอะคุณพร้อมที่จะปกป้อง คุณพร้อมที่จะ take action ได้อย่างเต็มที่เลย ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนสนิท หรือเป็นใครก็ตามที่คุณรักเขาอ่ะ คุณหวังดีกับเขาจริงๆอ่ะ คุณพร้อมที่จะปกป้องเขาทุกสถานการณ์ ในบางครั้งอะค่ะ เรื่องราวพวกนี้มันก็สร้างความลำบากใจให้กับคุณเหมือนกันนะ มันสร้างความอึดอัด มันสร้างความเครียดความปวดหัวให้คุณเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบตรงยอมหักไม่ยอมงอ เป็น energy ของคนที่ รักความถูกต้องอะมันก็มักจะทำให้คุณรู้สึกว่าตกในที่นั่งลำบากเหมือนกัน เครียดเหมือนกันนะในบางครั้งอะนะคะ เสน่ห์ของตัวคุณนะคะ จริงๆอะ ข้ามเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้เลยจริงๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกเลย เสน่ห์ของคุณนะคะ ที่ทำให้คนอื่นเขาหลงรัก หรือว่าทำให้คนอื่นเขารู้สึกประทับใจได้ง่ายอะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา คุณอาจจะมีรูปลักษณ์หรือว่ารูปร่างหน้าตาที่ดูซอฟต์ดูอ่อนโยน ดูแบบ ดูน่าเข้าหา แต่ลึกๆแล้วอะ energy ของตัวคุณจริงๆอะเป็น energy ของคนที่พร้อมที่จะไฟอะเป็น energy ของคนที่แบบดุมากๆ อาจจะตรงข้ามกับรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกของคุณอาจจะซอฟต์ๆดูอ่อนหวาน ดูอ่อนโยน แต่จริงๆแล้ว energy คือแบบมาสิฉันแบบพร้อมที่จะไฟนะด่ามาด่ากลับนะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้ปากร้ายกับทุกคนนะ คนรอบข้างหรือว่าคนที่เป็นแฟนคุณนะคะเขาก็จะเห็นเสียงสองเสียงสามคุณก็จะมีมุมอะไรที่แบบน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นการทำงานหรือว่าเป็นเรื่องที่คุณยอมไม่ได้อะคุณก็จะแบบ พร้อมที่จะไฟเสียงหนึ่งเลยจ้าอะไรประมาณนี้ นะคะ